แล้วทำไมตายมา
เองซื้อเองนะ
จะใช้อะไรหรอ กูรู้สึกอยากได้ปืนกระสุนเยอะๆ
ทำไมต้องเป็นลูกซองด้วยเนี่ย
ลูกซอง
เพื่อ
ทำไมต้องเป็นลูกซอง
ใจ
เสื้อกูบาดอะ
รู้สึกว่าเสียงเราจะสะท้อน
เว้ย
แน่นอนครับท่านผู้ชม
ไม่ทำไมไม่โดนวะ
กระตุกเลย
ลาด
นะครับอันนี้ก็คือพี่หมิงนะครับอันนี้คือพี่เจเจครับสตาร์เบอรี่แคนไฟอันนี้แพนเค้กซึ่งคลั่งมาก ในช่วงนี้เขาคลั่งมาก อันนี้คือไอจางนะครับ แหม
ตายท่าเรียบร้อย
ถ้าแบบโคยอุ้ยอุ้ยโคโยตี้ อุ้ยใครก็ได้เก็บปืนไอจังมาก่อนเดี๋ยวจะเอาปืนละ
ไม่ได้
พี่เมง
เอ๊ะ
พี่เมงเก็บก่อนเดี๋ยวก่อนเก็บก่อนเอาไปเลยเอาไปเลย เราใช้ลูกซองไม่เก่งอ่ะ
Where are you guys?
เอ้ยเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยอ้าว พี่เจเจดัดเองทำไมอ่ะ เหลือ 5 15พูดผิดโทษที นะครับ เอาเลยครับ
วันนี้
ท่านผู้ชม
วันปีใหม่ มันเกิดตรงไหน
นู่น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 
โคตรดีดอ่ะโอ้แรงดีดมหาศาล
โถ่ไอ้สตรอเบอรี่กันไฟ โหดมากครับแต่ละคนดูครับ
ดูคาแล้ว
ดูไอ้สตรอเบอรี่ยังไม่ตายเลยครับมันโหดครับ เฮ้ยพี่เขาโหดครับ ยอดมาก
อุ้ยเจอแล้ว
เจอลาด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 
ตายเลยนะ
เราเล่นบนตู้ เราเล่นบนตู้
ปืนอีกแล้ว เราจะไม่ใช้ปืนเราจะไม่ใช้อัพละ ทำไมเป็นคนเงี้ย
เราจะขึ้นบนตู้
ดูปืน
เป็นเด็กตู้เลย
นู้นเกิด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 นู้น
เฮ้ยจะเอาปันเค้ก
เฮ้ยขึ้นตู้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  ขึ้นตู้
ไม่เกี่ยวกับเองปะ อุ้ยงานงอกเห็นละ
อุ้ยอุ้ยเอือ
เอ้า
ก็
ปอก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 พอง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  เจอแล้วเจอแล้วเกิดเห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยเอือ
เต้นโคตรเท่
แพนเค้กแพนเค้กจริงๆแล้วเขายศ2เพชรนะครับ
เติ้ลกูยิงไปตั้งสองนัด
เต็มหัว พวก เกิดนู้นเกิดนู้นเกิดนู้นไม่ไหว
เค้กขอ
เหลือ
ไป
อุ้ย
มันปืนกระสุนนี่ก๊อกนะโว้ยไม่ใช่อาร์ค
พี่เอ๋ง เกิดนู้นเกิดนู้น
เอา MPJ โอ้
อุ้ยสุดยอด
ปืนในตำนานเฮ้ย
คิดจะเล่น MP9 เหรอ
เอ้า
มันไม่มีก้าว
มึงมาไฟอัพกูไหม
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นละเห็นละ
ไอ้บัต
ไอ้จังตายไปแล้วนะครับ
ก่อน บัตรบวยหัวเค้ก เออนั่นแหละบัตรบวยหัวเค้ก เฉียวเลย
เลือดเหลือ27นะครับ
ผิดกูไม่ผิด
ซึ่งเราจะมาลุมสาวดุนนะครับ
กูไม่ใช้
เราไม่มีรุ่นแล้วเราตัดจริงแล้ว
ทุย
เหรอ ไม่ชวนกูไปตัดด้วย
เราจะมา ลุมโลลินะครับ
เอื้อ
นี่คือโลลินะครับแห่งห้องทอง
ถุย กูไม่ใช่ทีนะเว้ย
เลยเหลือ29นัดว่ะ เหลือ29นัดเองอ่ะ
3 นัด
29นัดเหลือ29นัดไม่
ปืนกลเหลือปืนกลเหลือเพียบ
ปืนกลเหลือ29นัด
โอ๊ยมาเช็คอีกแล้ว
มูเลือด13แล้ววะ เวรกรรมละหาวิธีฆ่าตัวตายดีกว่า
มันเกิดยังวะ
เกิดแล้ว
ยังไม่เกิด
เกิดฝั่งนู้น
เกิดฝั่งไหน
ฝั่งนู้น
อุ้ย มันกินแต่ข้าวไม่เลยนะ
นะครับซึ่งผมก็อยู่บนตู้นะครับแหม เราก็ไม่ต้องไปสนเขานะครับ
เออ พอรู้สึกเหมือนกันอุ้ยเห็นละ
เราอยู่บนตู้ต่อ อุ๊ย
ไฟด้วยไม่สิ
แพนเค้กตาย แพนเค้ก
แม่ง
นั่น
เค้กแม่งโหดมาก
มัน
ไม่ทุกคนใจยิงเขาเดี๋ยวเขาจะไม่ยิงแพนเค้กอ่ะ
ไม่ต่อไปนี้จะฆ่าเรา
ไม่ผมไม่อยากยิง
เอาไปฆ่าเราให้ดู ไว้ผมแล้วจะเอาไปขาย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
โอ้ยหัวเค้ก กระสุนเยอะไป โอ้เห็นแล้วโอ้ยทำไมยิงโดน
โอ้โห โหดมาก
เฮ้ย
เขาโหดเลยผมกลางเนี่ย
เฮ้ยไม่โดน
ท่านผู้ชม
ไม่โดนนะแม่งหลบมันหลบหัวได้มันบัก
บักกี้อุ้ย
กู
เหี้ย
ขอสาบานว่าเมื่อกี้กูยิงหัวแล้ว
บักกี้ บักกี้บักกี้
บักกี้ บักกี้
บักกี้ บักกี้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  บักกี้
อุ้ยติด
ว่าถ้าติดแบบ
เหี้ย
อยู่นิ่งๆแล้วมันกระตุกอะแม่ง แล้วหัวมันก็หลบได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หัวมันเอ็นหลบได้
อุ้ย อุ้ยเมาส์เดี๋ยวก่อนเมาส์แป๊บนึง โอเคได้ละ
ยิงรวยกับอะไรดีเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้สตาร์บิลีฟไอแคนไฟ
ไอ้ยังไฟ
โอ้ยกาบุรีไอแคนไฟ
ใช้เวลา
เปิดเกิดอุ้ย
เลือดกู
โอ้
ไม่เลยยังไม่
แสนนาน
ยิงกันซ่าเหรอ
เธอคือดวงดาว
เพราะมากอ่ะเจ้าเพราะมากอ่ะ เฮ้ยพี่เหม่งหยุดร้องเถอะ บอกเลยให้อัดคลิปอยู่
จริงเหรอ จริงเหรอ
เออนี่ไง
จริงไหมเนี่ย
อัดจริงเหรอ
ตายแล้ว ไอ้ตา
อ่ะ
ทำไมครับ
อุ๊ย
ไอ้ตังอยู่ไหนอะ
เขารู้ตัวเขารู้ตัว
ไม่ได้ไม่เป็นแล้วอ่ะ
ทำไมเลือด
แหม
ไม่
อุ้ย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 
ได้คิว
ตุ๊ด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 
นี่เห็นแล้ว โอ้
เฮ้ย
กระสุนก๊อกมันน้อย
เฮ้ยมันตั้งซุปเปอร์คอนเทนเนอร์เมื่อกี้
อย่าใช้ครับ โอ้รู้ไหมเลือดกูเหลือเท่าไหร่
จะบอกว่าจะ
นั่น
สอง
รู้ไหมเลือดกูเหลือเท่าไหร่
อะไร
52
อุ้ยทำไมอ่ะ
หรือไม่เลื่อนเหลือเท่าไหร่100
เดี๋ยวขอยิงไปไหนก่อน เย้
ไหนอยู่ไหนวะ
Mission success
อยู่ไหนอะ พี่เขาน่าสงสารมาก
ไอ้ตังอยู่ไหนครับ
นี่
โอ้ไม่
เพื่อ เก็บปืนอีกแล้ว
ปืนเยอะนะ
เออพี่เหม่งนี่สุดยอดจริง
กูอุตส่าห์ไม่ใช่อัพ แหม อุ้ยเกิดแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อย่ายิงมานะ โอเค
เอาโอเอเลยเหรอทำไมพวกนี้ใช้ปืนกันแปลกใหม่จัง
ไม่ใช่ปืนเปลืองมากเปิดสามปืนแล้ว
กูเปิดปืนเดียวเลยอุ้ย
อุ้ย
หัวหลบได้อะ
เอื้อ มันจะไปวะ
สุดยอด
ทำไมหัวตูนไม่ตายได้
เติ้ล
ยกหัววิสูน
ตรงเนี้ย
เฮ้ย
ว่าเออ
เดี๋ยว
โอ้
กลัวพังกว่าปืนนี้ไม่ใช่ละ
มากกับฟาดตรงเนี้ยศพลอยไปนู่นน่ะ
ใช้อักดีกว่าครับ
นี่เลยไกลไปไหม ก็เป็นผู้หญิงตัวบอบบาง
บอกบ้างเหรอเนี่ย
เอามันปืนกระสุนก๊อกเลย
เอื้อ
เนี่ยตูนแม่งหัวตูนแม่งหลบได้ตลอดเลยวะ
เฮ้
โยกหัวดิ
แม่งหัวตูนแม่งตายได้
น่ะอุ้ยต ผม
โอเค
เฮ้ยลืมใช้ OA
เราคิวน้อยสุดเลยครับ
ลืมไปว่ามี OA อยู่
มันเกิดยังอ่ะ
เลือดเหลือแค่นี้เองอ่ะ
จะเกิดแล้ว
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
อยู่ไหนกูขอร้องอุ๊ย
ไม่
ฉันกำลังก็รองอนวอนเธออย่าไป
เฮ้ยไม่
เหลือ
ไม่หัวจะได้เลยอ่ะ
15 เหลือ 15
ได้คือจะอัดไปเลยนะเว้ย
อย่าเพิ่ง
แบบ หัวแบบหัววัดตรงหัวไม่หลบได้หมดเลย
เย้ วู้